ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาไม่ไว้หน้าประเทศไทยระหว่างที่มีการเจรจา jbc กันแต่นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาโพสต์ว่าจะไม่มีการคุยเรื่องพื้นที่สี่พื้นที่ซับซ้อนได้แก่ปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาเมืองธมหรือว่าปราสาทตาไฟแล้วก็ที่สามเหลี่ยมมรกตนั่นเองก็จะไม่มีการคุยเกี่ยวกับการปิดเปิดด่านในการประชุม jbc ครั้งนี้แล้วตกลงที่เราไปประชุมกันจัดการประชุม jbc กันขึ้นมาเพราะอะไรแล้วทำไมกัมพูชาถึงไม่คุยกับเราแล้วไปยื่นศาลโลกในวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เนื่องจากครบรอบหกสิบสามปีการเขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชาจนมาถึงวินาทีนี้แล้วประเทศไทยควรที่จะทำอะไรที่ให้มันจริงจังแล้วก็เด็ดขาดมากกว่านี้ไม่นั้นกัมพูชาก็จะเหิมเกิมหนักไม่มีการไว้หน้าแม้กระทั่งมีการประชุม jbc อยู่ยังจะไปศาลโลกอีกชมเห็นคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับหากมีความคืบหน้าในการประชุม jbc ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาไม่ไว้หน้าประเทศไทยระหว่างที่มีการเจรจา jbc กันแต่นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาโพสต์ว่าจะไม่มีการคุยเรื่องพื้นที่สี่พื้นที่ซับซ้อนได้แก่ปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาเมืองธมหรือว่าปราสาทตาไฟแล้วก็ที่สามเหลี่ยมมรกตนั่นเองก็จะไม่มีการคุยเกี่ยวกับการปิดเปิดด่านในการประชุม jbc ครั้งนี้แล้วตกลงที่เราไปประชุมกันจัดการประชุม jbc กันขึ้นมาเพราะอะไรแล้วทำไมกัมพูชาถึงไม่คุยกับเราแล้วไปยื่นศาลโลกในวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เนื่องจากครบรอบหกสิบสามปีการเขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชาจนมาถึงวินาทีนี้แล้วประเทศไทยควรที่จะทำอะไรที่ให้มันจริงจังแล้วก็เด็ดขาดมากกว่านี้ไม่นั้นกัมพูชาก็จะเหิมเกิมหนักไม่มีการไว้หน้าแม้กระทั่งมีการประชุม jbc อยู่ยังจะไปศาลโลกอีกชมเห็นคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับหากมีความคืบหน้าในการประชุม jbc ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ